นี่คือพิธีกรรมของการเบิกทรัพย์เบิกสมบัติให้ทรัพย์ในอดีตชาติของเราปรากฏ และในพิธีนี้เกิดปรากฏการณ์พระอาทิตย์ทรงกรดถึง2 ครั้ง อาจารย์ได้ตั้งจิตอธิษฐานไว้ว่า ใครก็ตามที่ได้ร่วมพิธี ได้เห็นพิธี และได้มีส่วนร่วมในพิธีในครั้งนี้ ให้เขาเหล่านั้นได้เปิดคลังสมบัติเบิกทรัพย์ที่เคยมี เคยเป็น เคยได้ในอดีตชาติเป็นอัศจรรย์ทันใด วันนี้คือวันวสันต์ปัญจมี วันแห่งการสักการะพระแม่สุรัสวดี เทวีแห่งความรู้ เทวีแห่งสรรพวิชา เทวีแห่งมนตรา และพิธีกรรม เพราะมีความเชื่อว่าผู้ที่ได้สักการะพระแม่ในวันนี้ พระแม่จะชี้ทาง ไม่ว่าตอนนี้เราจะเจอทางตันในชีวิต หรือสับสนหาทางออกในชีวิตไม่เจอ ผู้ที่ได้เห็นคลิปนี้ อาจารย์เชื่อเหลือเกินว่า พระแม่จะชี้ทาง การจัดงานในวันนี้ อาจารย์ทีมงานและศิษย์ทุกคนสวมชุดสีขาว เพราะเป็นสีที่พระแม่โปรดปราน อาจารย์เริ่มต้นด้วยการสักการะพระแม่ด้วยดอกบัวสีขาว ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของพระแม่ รวมถึงเป็นสัญลักษณ์แห่งปัญญา เสน่ห์และความรู้ ขอให้เราทุกคนที่ได้ดูคลิปนี้ ตั้งใจมีสมาธิเพื่อเบิกทรัพย์ของเราไปพร้อมกันนะครับ การนั่งสมาธินั้นเพื่อเป็นการเตรียมจิตของเราก่อนเข้าร่วมพิธี และทันทีที่อาจารย์ได้รับการเจิมหน้าผากโดยท่านพราหมณ์เสร็จแล้วนั้น ถือว่าพิธีมหามงคลได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว เพราะการเจิมหน้าผากนอกจากหมายถึงผู้บูชาเทพแล้ว ยังหมายถึงผู้สื่อสารกับเทพอีกด้วย ในการสักการะด้วยดอกไม้แบบฮินดู จะนำดอกไม้วางบนมือขวาที่ทับบนมือซ้าย และในขณะเดียวกันก็ให้มีจิตที่สงบร่มเย็นและเป็นสุขอยู่เสมอ
प्राणा शरन्तु च अस्मै।
และนี่คือช่วงเวลาสำคัญ นั่นคือการเบิกเนตรของพระแม่สุรัสวดี ขอให้การเบิกเนตรพระแม่นี้เป็นการเบิกทรัพย์ให้กับทุกคนที่ได้ร่วมพิธี คนที่ได้ร่วมฝากดวง และทุกคนที่ได้เห็นคลิปนี้ ไม่ว่าคนผู้นั้นจะได้เห็นเวลาใดก็ตาม และนี่คือน้ำวิเศษทั้ง 5 จากตำราโบราณของชาวอินเดีย ที่ถือเป็นน้ำที่เหมาะแก่การถวายแก่เทพ นั่นคือนมบริสุทธิ์ โยเกิร์ต เนยกี น้ำตาล น้ำผึ้ง และน้ำจากแม่น้ำคงคา และทั้งหมดนี้เรียกว่าน้ำปัญจอมฤต ขอให้การส่งสนานพระแม่ด้วยน้ำวิเศษทั้งห้านี้ ได้ชำระล้างสิ่งไม่ดี สิ่งร้าย คนร้าย โรคร้ายทั้งหลาย ให้ออกไปจากชีวิต ออกจากดวงจิตของเรา ให้ดวงจิตของเราเป็นดวงจิตที่บริสุทธิ์ ดุจภาชนะอันยิ่งใหญ่ เพื่อรองรับทรัพย์มหาศาล ทั้งทรัพย์ภายนอก ทรัพย์ภายใน ให้ดวงจิตของเราสว่างไสว ให้ทุกก้าวในชีวิตของเราจากนี้ ไม่ว่าเราจะเหยียบย่ำไปที่ใด ให้มีแต่ความงอกเงย งอกงาม
ॐ ऐं सरस्वतये नमः।
และทุกความปรารถนาของเรานั้น พระแม่ได้ประทานพรแล้ว เพราะขณะที่กำลังส่งสนานพระแม่อยู่นั้น ได้เกิดพระอาทิตย์ทรงกรดเป็นครั้งแรกอย่างน่ามหัศจรรย์ ทำให้ศิษย์ทั้งหลายในพิธีขนลุกไปตามๆกัน
และตอนนี้ม่านก็เปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ พระองค์ท่านประดิษฐานตั้งประรำพิธีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
หลังจากส่งสนานแล้ว พระแม่ได้แต่งองค์อย่างสวยงามเพื่อประทับในประรำพิธี และพิธีต่อไปนี้เป็นการสวดสรรเสริญพระนามทั้ง 108 พระนามของพระแม่ การสวดมันตราเป็นไปด้วยความสุข แต่เต็มไปด้วยมนต์ขลัง และก็เกิดปาฏิหาริย์อีกครั้ง เพราะได้เกิดพระอาทิตย์ทรงกรดขึ้นเป็นครั้งที่สอง ขนมอาลัวสีขาวที่อาจารย์ถวายคือขนมที่พระแม่โปรดปราน และเครื่องไหว้สักการะทั้งหมดนี้ อาจารย์ขอเป็นตัวแทนในการถวายแทนทุกคนที่ได้ร่วมพิธี ทุกคนที่ฝากดวงมา และทุกคนที่กำลังดูคลิปนี้อยู่ ดอกไม้ที่อาจารย์ถวายพระแม่ ทุกดอก ทุกกลีบนี้ ขอให้เป็นดอกไม้ที่สร้างเสน่ห์ให้กับทุกคน ให้ทุกคนเป็นที่รักของมนุษย์ เทพและเทวดา สิ่งใดที่ปรารถนาขอให้ปรากฏขึ้นเป็นอัศจรรย์ทันใด จากวินาทีนี้เป็นต้นไป ให้ได้กลายเป็นเศรษฐีผู้ใจบุญ ให้ทรัพย์ในอดีตชาติปรากฏ กัลยาณมิตรในอดีตชาติปรากฏ หมดทุกข์ หมดโศก หมดโรค หมดภัย สุขกาย สุขใจ จากนี้ตลอดไปในทุกวินาทีเทอญ โอม